Hall of Fame ในวันนี้นะครับก็แน่นอนนักกีฬาหลายคนที่เรานำเสนอไปก็คือตำนานของซีเกมทั้งนั้นมาถึงแบดมินตันบ้างนะครับในอดีตก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาแบดมินตันหลายๆคนนะครับสุจิตราเอกมงคลไพศาลไปติดตามได้ในช่วงของ Hall of Fame ครับ
สวัสดีค่ะ ตาสุจิตราเอกมงคลไพศาลค่ะ อดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย ตาเคยได้เหรียญทองซีเกมส์มา 2 ครั้งค่ะ ครั้งแรกได้เหรียญทองหญิงเดี่ยวในปี 2001 ที่มาเลเซียค่ะ และอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญทองประเภททีมหญิงที่ฟิลิปปินส์ในปี 2005 ค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้บรรยายกีฬาและก็บรรยายแบดมินตันเป็นหลักค่ะ
สุจิตราเอกมงคลไพศาลเคยสร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ หลังจากคว้าเหรียญทองประเภทหญิงเดี่ยวในซีเกม 2001 ที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งถือเป็นเหรียญทองแรกที่วงการแบดมินตันไทยเฝ้ารอคอยมายาวนานกว่า 34 ปี นับตั้งแต่ทองคำกิ่งมณี อดีตนักแบดมินตันสาวไทยคนแรกที่คว้าแชมป์หญิงเดี่ยวในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 4 ที่ประเทศไทยเมื่อปี 1967 ในยุคนั้นมหาอำนาจของวงการแบดมินตันคืออินโดนีเซีย การที่สุจิตราหักปากกาเซียนก้าวไปคว้าเหรียญทองมาได้ถือว่าไม่ธรรมดา
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเหรียญทองในอินโดนีเซียเขาก็ไม่เคยปล่อยให้ใครเลย เพราะนั้นพี่เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากค่ะ กับเหรียญทองซีเกมในหญิงเดี่ยวของพี่ตา แล้วเราก็พยายามค่ะ พยายามจนจากตอนที่บรูไนเนี่ยพี่ตาเข้าชิงแล้วได้เหรียญเงินมาก่อน ยังไปไม่ถึงจุดที่ต้องการ แล้วก็พอถัดมาที่มาเลเซียถึงมาเป็นเหรียญทอง ก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่เราก็อดทนมุ่งมั่นกับตรงนี้ค่ะ พยายามพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุด จนก็มาประสบความสำเร็จได้เหรียญทองที่เราฝันไว้ว่าเราต้องทำให้กับทีมชาติไทยให้ได้
สุจิตรายังเผยความลับความสำเร็จของตัวเองในสมัยนั้น คือการทำให้จิตใจสงบก่อนแข่ง เพราะฝากถึงรุ่นน้องที่กำลังจะลงแข่งขันซีเกม 2025 ในบ้าน อยากให้เอาเสียงเชียร์มาเป็นกำลังใจ อย่าให้มันเป็นแรงกดดันทำให้เล่นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของตัวเอง ผลแพ้ชนะถ้าทำดีที่สุดเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น
พี่ตาเชื่อว่านักกีฬาทุกคนเดินทางสู่สนามการแข่งขันแล้วทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วว่า อยากชนะ อยากคว้าเหรียญรางวัลให้กับประเทศไทยและก็ตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนั้นมันอาจจะเป็นความกดดันให้กับตัวเอง ในความคิดของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ แค่อยากบอกว่าเป้าหมายที่มีมันถูกต้องแล้ว แต่ว่าวันที่เรากำลังจะเดินลงสู่สนามในทุกๆแมตช์การแข่งขัน อยากให้มีความสุขเล่นมันออกมาให้เป็นตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
กว่าที่สุจิตราจะประสบความสำเร็จได้เหรียญทองในนามทีมชาติต้องรอคอยมานานหลายปี นับตั้งแต่ลงแข่งซีเกมครั้งแรกเมื่อปี 1995 จากนั้นเธอต้องผิดหวังมาตลอด ได้เหรียญทองแดง สลับเหรียญเงิน ก่อนจะมีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมในปี 1998 ปลอบใจมาบ้าง สุดท้ายได้มาสัมผัสกับเหรียญทองซีเกมในปี 2001 ถือว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่า หากมีความพยายามและไม่ย่อท้อ